สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อ ตอนนี้นะคะเราก็มาถ่ายคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับไมโครโฟนนะคะ ถ้าใครที่ใช้ iPhone หรือ iOS นะคะ ต้องไปเลือกตะกร้าใน TikTok นะคะ ต้องไปที่ไมค์หนึ่งตัว Lightning หรือว่าไมค์สองตัว Lightning นะคะ ถ้าใครที่ใช้โทรศัพท์ของ Android นะคะ ต้องเลือก Type C นะคะ ส่วน เอ่อ สายชาร์จนะคะ ก็ของ Type C นะคะ
ครับ
เวลา เวลาเรา เอ่อ ใช้ไมค์ ใช้ไมค์นะคะ มันจะไม่มีเสียงเหมือนกับเราร้องเพลงนะคะ เราต้องเข้าไปบันทึกในโทรศัพท์ของเรานะดูนะคะว่าเสียงเข้าไหมนะคะ เวลาเราเปิดปุ๊บกดปุ่ม ปุ่มใหญ่ๆนะคะ มัน มันต้องกดแช่ค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นคนตาดีเขาบอกว่ามันจะเป็นไฟสีเขียวนะคะ
ครับ ก็ลองไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมก็ เอ่อ บางทีก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าติดไม่ติด เราก็ต้องมาลองฟัง
เราเรา เราต้องมาฟังเช็คดูเอาเองนะคะ แต่ว่ามันจะมีเสียงกล้อง แล้วก็เสียงธรรมดาเหมือนที่รีวิวไปเมื่อกี้นะคะ
ครับ แต่ว่าปรับนี่ต้องกะเอาเองนะ ผมก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ครั้งนะครับ
ใช่ แต่ว่าถ้าทางที่ดีที่สุดก็ อืม เอาแบบธรรมดาดีกว่านะคะ แบบว่าเปิดกดแช่ปุ๊บ แล้วก็พูดได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องทางที่ดีไม่ต้องไปกดอะไรมันดีกว่านะคะ
ครับ ก็ที่ดีก็คือเอาเสียงธรรมดาเนาะ ไม่ต้องไปปรับเป็นเสียงอะไรมัน เพราะว่าเรามองไม่เห็นมันลำบากตอนที่ว่าเราปรับเนี่ย แต่เดี๋ยวพอเราไปปรับอยู่ๆก็ไม่ปิดก็เรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรากว่าเราจะทำได้นะคะ ก็ยากอยู่นะคะ ต้อง ต้องยังไงอะ ต้องใช้วิธีการเอานะคะว่า
ครับ
เวลาทำอะไรไมค์แบบนี้มันเป็นยังไง เพราะว่า เพราะเราก็มือใหม่ด้วยนะคะ
ครับ ก็วันนั้นก็ซื้อมาก็กว่าจะทำได้ก็โอ้โห
ราคานะคะ ก็ถ้าราคาจริงๆก็น่าจะ สองร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ว่าใช้คูปอง
ลดเอา
เอานะคะ
นะครับ
ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ก็ขอ ก็ให้เพื่อนๆลองไปดูกันนะคะของ
เพราะว่าเราบอกให้ไม่ได้เนาะ เพราะว่าคูปองแต่ละท่านมันไม่เหมือนกัน
มันใช่ค่ะ ใช่ มันไม่เหมือนกัน
ต้องไป ต้องไปหาซื้อกันดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ
ถ้าใครอยากจะเลือกไมค์เดียวหรือไมค์คู่ทั้ง Type C และ Lightning ก็แล้วแต่นะคะว่าจะเอาแบบไหนนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบไมค์คู่มันก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้คุยสองคนเวลาทำคอนเทนต์สองคนอะไรอย่างนี้ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับ ก็ลองดูนะครับ เราก็ บอกร้านก็ไม่ถูกเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ อยากจะเพื่อนคนไหนที่ว่ามองไม่เห็นนะคะ อยากจะได้ถ้ามี Facebook หรือว่า Messenger เรานะคะ ก็ลองอ่าส่งข้อความมาถามได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์
ลิงก์
ลิงก์
ลิงก์ที่ร้านไปให้นะ
วิ ลิงก์ที่ร้านไปให้นะคะ
ครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาร้านที่ร้านที่ร้านนี่หมดสต็อกหรือยังเนาะแต่ว่าเราก็ลองลองลอง
แต่ว่าคนรีวิวเยอะอยู่นะ
ลองไปหาดูนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงใครใครที่ว่าเป็นเพื่อนผมในเฟซอยู่ก็สามารถเทคมาถามได้นะครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาติดตาม แต่ตอนนี้ถ้าได้ยินไม่ชัดหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ พอดีว่ารีบเมื่อกี้ก็ไป
ไป
ทำธุระส่วนตัว
ครับมีธุระ
ก็มีอะไรก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ ว่ามีอะไรมาอีกนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจเกี่ยวกับไมโครโฟนยังไงก็ส่งข้อความมาถามได้นะคะ
ครับ แต่ว่าบางทีถ้าเราตอบช้าไปบ้างต้องขออภัยนะครับเพราะบางทีเราทำธุระอื่นๆอยู่เนาะ
ใช่แล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราสามคนด้วยนะคะ
ครับ ครับก็แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ